สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ นี่สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวจิ้นมาใส่เบ็ดนะครับ มาใส่เบ็ดคือเก่านะครับ พอดีบ่าวจิ้นเข้าไปในอำเภอเมืองนะครับอำเภอเลิงนะครับ ไปซื้อเหยื่อหวกมานะครับ พอดีแว่นตา มันหลุดนะครับ มันหลุดออกจากกรอบนะครับ ก็เลยไปเฮ็ดแว่นนำนะครับ แต่ร้านกะปิดนะครับ ไปเสียเที่ยวซื่อๆนะครับ ขี่มอไซค์ไปเกือบ 40 กิโลนะครับ ก็เลยแวะซื้อหวกมานะครับ มาใส่เบ็ดนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือว่าแฟนคลับได้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิถืกบ่นะครับ พอดีบ่าวจิ้นมาใส่หนองชลประทานนะครับ อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ ใส่ได้ทุกคนนะครับ หากินได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิใส่ให้เบิ่งนะครับ นี่เบ็ดทั้งเบ็ดนะครับ ประมาณ 60 กว่าหลังนะครับ นี่นะครับ เบ็ดบ่าวจิ้นนะครับ เดี๋ยวจะใส่ก่อนสัก 30 หลังนะครับ ใส่หนองนี่ก่อนนะครับ มันมีสองหนองนะครับ หนองข้างบนกับหนองข้างล่างนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นถ่ายให้เบิ่งนะครับ หมายที่บ่าวจิ้นสิใส่เบ็ดนะครับ นี่หนองสระนะครับ หนองชลประทานนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ นี่ก็เหยื่อหวกนะครับ เหยื่อหวก สะท้อนแสงเนาะ นี่ครับ เหยื่อหวกซื้อมา 4 ขีดนะครับ 4 ขีด ขีดละ 25 บาทนะครับ 4 ขีดก็ 100 นะครับ บ่ฮู้ว่าสิคุ้มหรือเปล่านะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ นี่นะครับ เบ็ดอยู่นี่ประมาณ 30 หลางนะครับ แล้วก็อยู่เทิงรถนะครับ อยู่มอไซค์อีก 30 หลางนะครับ มันสิมีสองหนองนะครับ นี่ก็คือหนองหนึ่ง แล้วก็จะมีอีกหนองข้างบนนะครับ หนองข้างบน ข้างบนทางนู้นนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิเริ่มลงมือใส่เลยนะครับ เดี๋ยวมันค่ำนะครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงครึ่งนะครับ วิธีการปักเหยื่อนะครับ ปักเหยื่อหวกนะครับ บ่าวจิ้นก็ตั้งกล้องตาม <laughs> กอหญ้าเนี่ยครับ กอหญ้าข้างหนองสระนะครับ นี่นะครับ เหยื่อกับเกาะหางนะครับ นี่นะครับ เกาะตรงหางมันนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ก็คือวิธีการใส่นะครับ ใส่ก็ต้องให้เหยื่อมันลอยนะครับ ให้เหยื่อมันลอย เพื่อปลามันจะได้เห็นนะครับ หลังแรกนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นขออนุญาตใส่เบ็ดทั้งเบ็ดก่อนนะครับ เวลายามนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่าสิถืกหรือเปล่านะครับ ก็สิมืดแล้วนะครับ เป็นเวลา 6 โมงครึ่งแล้วนะครับ เบ็ด 60 กว่าหลังนะครับ ใส่แล้ว ก็ยามกันเลยนะครับ ว่าสิถืกบ่ บ่ถืกนะครับ ฝนก็ไปปล่อยลงมาแล้วนะครับ ฝนไปปล่อยลงมาแล้ว นะครับ ถืกแล้วนะครับ นี่ <laughs> หลังแรกนะครับ เป็นปลาค่อน้อยนะครับ นี่ตัวนิดเดียวนะครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ ดึงแฮงเลยนะ <laughs> ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ นี่ นี่นะครับ ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งนะครับ <laughs> นี่นะครับ หลังนี้บ่ฮึ หลังนี้บ่ฮึ คือคันโกงขงลงจังซี่เนาะ ถืกบ่เนาะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ ถืกงูนะครับ
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
นี่
มันยอดมาก
ถูกงูนะครับ นี่นะครับ งูนะครับ <laughs> โอ้โห ช็อกเลยนะครับ <laughs> ตาย ตาย โอ้โห ถูกงูนะครับ ตายแล้วบ่ฮึ นี่ครับ ถูกงูนะครับ ตายหรือยังเลยเนี่ย งูหยังล่ะ โอ้ นะครับ นี่ ถูกงูดังแหนะครับ งูน้ำนะครับ ตายยัง โอ้ ตายแล้วนะครับ แสดงว่าถืกแต่โดนแล้วนะครับ นี่นะครับ ช็อกเลยนะครับ ถืกงูนะครับ <laughs> เดี๋ยวบ่าวจิ้นปลดงูก่อนนะครับ <laughs> สยองเลยนะครับ นี่นะครับ ถูกจนตายนะครับ นี่นะครับ ถูกงูนะครับ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ หลังนี่ถือแล้วนะครับ นี่ปลาคอนะครับ ปลาช่อนปลาช่อนนะครับ นี่นะครับ หลังจากถืองูนะครับ เดี๋ยวมาถือปลาแล้วนะครับ อึ๊บ เอ๊ ได้แล้วนะครับ สองตัวแล้ว นะครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ หลังที่สามถืออีกแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ หลังที่ถือนะครับ นี่ เป็นปลาคอน้อยอีกแล้วนะครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ ปลาบ่มีปลาใหญ่บ่นะครับ นี่นะครับ ปลาคอ เจอ ถือปลาคอน้อยนะครับ สามตัวแล้วนะครับ คอน้อยก็เอานะครับ <laughs> เอาไปเฮ็ด ปลาแดดเดียวนะครับ เอือบเอือบแล้วก็แพร่แล้วก็ตากนะครับ ตากแดดนะครับ ปลดข้างมือข้างเดียวเนาะ <laughs> หลังจากที่ สี่หลางนะครับ <laughs> ถืองูตัวหนึ่งนะครับ โอ้ งูน้ำนะ นะครับ ได้สามตัวนะครับ ปลาคอน้อยนะครับ ปลาคอน้อย ใส่เหยื่อก่อนนะครับ นี่นะครับ เหยื่อฮวกนะครับ นี่นะครับ ใส่เหยื่อฮวก ขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนนะครับ ยามกันต่อเลยนะครับ <laughs> ได้สามตัวแล้วนะครับ สามตัว แต่เป็นปลาคอน้อยนะครับ ใส่บ่มีปลาคอใหญ่บ่ นี่ยังอยู่นะครับ เหยื่อ ฝั่งนี้จะเป็นอีกหนองหนึ่งนะครับนะ หนองหนึ่งนะครับ หมู่บ้านจะอยู่ทางนู้นนะครับ จะติดหมู่บ้านเลยนะครับ นี่บ่ถืกนะครับ หลังแรกกับ ข้างโคกเลยนะครับ เบ็ด นี่นะครับ บ่ถืกนะครับ เป็นไดเนาะฝั่งเนี่ย ขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนนะครับ มาเบิ่งหลังนี่ครับ อีก อันนี้อีกหนองหนึ่งนะครับ หลังนี้กงคงนงเลยนะครับ อย่าว่าได้ว่าเป็นงูอีกนะครับ เสียวเหลือเกินนะครับ ย่านเป็นงูนะครับ นี่นะครับ กงคงนงเลยนะครับ นี่นะครับ <laughs> โอ้ย เป็นงูบ่เนาะ โอ้ปลา โอ้ปลาช่อนนะครับ โอ้ตกใจเบิดนะครับ นี่นะครับปลาช่อนนะครับ <laughs> ตกใจย่านเป็นงูนะครับบกล้าลงไปเลยนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เติบอยู่นะครับ เกือบหลุดนะครับ ถุง ใส่ถุงเรียบร้อยนะครับ นี่ <laughs> มีแต่ปลาคอน้อยนะครับมือนี้ นี่นะครับ สีโตแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกน้องหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้อีกน้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อก่อนนะครับ ตั้งนี้ถือแล้วนะครับ ตัวใหญ่ป่ะฮึมึงดู โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่นะครับ นี่นะครับ โอ้ถือแต่ตัวน้อยๆแท้เนาะ นี่นะครับ ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยจักหน่อยนะครับ นี่นะครับ <laughs> ได้แต่ปลาคอน้อยนะครับมือนี้ นี่นะครับ นี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ พอดีมีเสียงตามสายนะครับ เพราะว่า บ่าวจิ้นใส่อยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับ เป็น สาธารณะนะครับ อยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับ ก็จะ พ่อใหญ่บ้านเพิ่นก็มาประกาศนะครับ เรื่องโควิดเนี่ยแหละนะครับ <laughs> ให้ใส่แมสนะครับ ไปใส่มาใส่ก็ต้องใส่แมสนะครับ ปฏิบัติตาม กฎหมายนะครับ ป้องกันเจ้าของนำนะครับ แล้วก็ป้องกันผู้อื่นนำนะครับ นี่นะครับ ปลดเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ พอดี มือท้ายมือเดียวนะครับ นี่ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ อีกแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นปลาดุกนะครับ นี่นะครับปลาดุกนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นหนวดมันนะครับ นี่นะครับปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก โอ้ย พอดีบ่าวจิ้นลืมเอาคีมมานะครับ คีมมาหักเงี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าใส่คีม อุปกรณ์คีม มันจะหักง่ายนะครับ เพราะว่าต้องระวังนะครับ เวลาปลด นี่ปลาดุกใหญ่เติบอยู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นขออนุญาตปลดปลาดุกก่อนนะครับ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ ถ้ามันปักมือนะครับ เพราะว่ามันมีเงี่ยงนะครับ นี่เงี่ยงมันนะครับ นี่ตัวใหญ่เติบอยู่นะครับ หมานแล้ว หมานแล้ว มื้อนี้คุ้มค่าฮวกแล้วนะครับ ซื้อมา 100 นะครับ 4 ขีด ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ